ดูเนื้อข้างในนะ ชิมกับนี่ก่อน ซอสพริก อืม อือหือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมีย และเรายังคงอยู่ในซีรีส์ของการสอนทำเมนูเด็ดขายตามหน้าโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังจะหาอาชีพเสริมเหมาะมากๆเลย ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้ทำเมนูอื่นๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะคะสำหรับเมนูที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้นั่นก็คือ ไก่ทอด เค เอฟ ซี หรืออาจจะวงเล็บว่าเป็นไก่ทอดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากไก่ เค เอฟ ซี นั่นเองนะคะ เด็กๆหลายๆคนชอบทาน เค เอฟ ซี อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำไก่ทอดแบบ เค เอฟ ซี เนี่ยไปขายตามหน้าโรงเรียนนะคะ ก็แน่นอนว่าเด็กๆจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าสูตรของเรานะคะ อาจจะกรอบกว่าของ เค เอฟ ซี สักนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะต้องเผื่อในการที่เพื่อนๆเนี่ยเอาไปวางขายไว้นะคะ ระหว่างที่ยังขายไม่ได้ช่วงที่วางโชว์เนี่ยมันจะต้องไม่แฟบไม่เหี่ยวไม่หายกรอบนะคะ สูตรนี้จะทำให้คงความกรอบไว้ได้นานนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่ากดไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ครับ ต่อไปนี่คือวิธีการหมักไก่ไว้ทำไก่ทอดแบบของ เค เอฟ ซี นะครับ เครื่องปรุงมีไม่ยากเลยครับผม นี่คือไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะ เสร็จแล้วนี่ครับผม เกลือ กับนี่ครับ เครื่องปรุงรสหมูนะครับผม อันดับแรกครับผม นี่ใส่ในถาดเครื่องปรุงเลยครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ปรุงลงไปเลย ตามด้วยเกลือนะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เครื่องปรุงรสหมูครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันครับผม เสร็จแล้วนะครับ ใส่นี่เลยครับ น้ำเปล่าครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผสมคลุกเคล้าให้เกลือละลายเลยนะครับผม อ่า ขั้นตอนต่อไปครับผม ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาไปแช่ได้เลยครับ พอแช่เสร็จแล้วนะครับผมก็จับใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนครับ
A few moments later.
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการผสมแป้งที่ใช้ทำไก่ทอด เค เอฟ ซี เลยนะครับ อันดับแรกที่ต้องเตรียมนะครับผม พริกไทยดำแบบบดละเอียดเลยนะครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ เกลือครึ่งช้อนชาครับผม แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับผม หรือแป้งโกกิก็ได้ครับ ครึ่งถ้วยตวงครับ ผงปาปริก้าครับผม ตามใจชอบนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งให้ดูกันเลยนะครับผม อันดับแรกครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ หนึ่งถ้วยตวงเทใส่ไปเลยครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ ครึ่งถ้วยตวงครับ พริกไทยดำบดละเอียดนะครับ ใส่ไปเลยครับ เกลือครึ่งช้อนชานะครับ ผงปาปริก้าครับ เทใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันครับผม โอเคได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ไก่ที่เราบรายไว้แล้วนะครับ การบรายก็คือการเอาไก่ไปหมักในน้ำนะครับ ที่ทำไว้ให้ดูตอนต้นนะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการทอดกันเลยนะครับ ครับผมวิธีการเตรียมทอดนะครับ อันดับแรกครับผมไก่ที่เราบรายน้ำเรียบร้อยครับ มาคลุกกับแป้งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ คลุกให้ทั่วเลยจ้า เสร็จแล้วนะครับผม เอามาแช่น้ำนะครับ น้ำสะอาดครับผม แช่ไว้ประมาณสี่วินาทีนะครับ เสร็จแล้วมาคลุกแป้งต่อนะครับ นี่ครับ คลุกแป้งต่อเลย เสร็จแล้วจะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นวิธีการทอดนะครับ ผมใช้ไฟกลางนะครับ เอามาลงทอดได้เลยครับผม รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยลงทอดครับ ครับผมเสร็จแล้วก็ทอดต่อไปด้วยไฟกลางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็คอยกลับดูเป็นระยะๆด้วยครับ ว่าอย่าให้ข้างใต้มันไหม้นะครับผม แล้วเสร็จแล้วเรามาคอยดูตอนเสร็จก็เรียบร้อยเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราทอดแล้วประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ไก่ก็เริ่มจะกรอบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม เอาละครับ เสร็จแล้วครับผม นี่คือไก่กรอบ เค เอฟ ซี นะครับผม ถึงจะไม่เหมือนเป๊ะๆเลยนะ แต่ว่าก็ออกมาหน้าตาพอใช้ได้ครับ อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาชิมเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับผม โอ้โห ร้อน ปกติเฮียกินไก่อย่างนี้เฮียจะใช้มือเพียวๆเลย นี่ดูดูเนื้อในข้างในนะครับ ดูเนื้อข้างในนะ สุกแน่นอนครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมส่วนนี้ก่อน ชิมกับนี่ก่อน ซอสพริก อืม อืมอืม อืมอืม แป้งกรอบมาก ไก่ที่เราไปหมักบรายไว้นะครับ จะมีรสชาติของหอมหัวใหญ่ติดอยู่ แซ่บ อืม ใช้ได้ครับ แป้งกรอบๆ ไก่อร่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเฮียด้วยนะ อื้อหือ ดูจีดูจีแป้งหนาๆแบบ อื้อหือ แล้วแบบร่อนออกมาเลยอะครับ เพราะว่าเราแบบไปหมักน้ำไว้ก่อนเนาะ หมักบราย หมักด้วยน้ำไว้ก่อน แล้วคราวนี้แบบ เวลาทอดมันก็เลยแบบ